ำแคร่ไปวางกั้นไว้ตรงจุดนั้นนะครับขอให้ไป รวมตัวกันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจุดที่บริเวณด้านหน้าก็จะสาคร นั่นหมายความว่าเราจะได้เริ่มและก็จะรอจนถึงเลิกเวลา สิบสี่นาฬิกา จนถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยามาประจำจุดด้านหน้าทุกท่านจะถวายความเคารพพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเดินออกไปจากจุดสถานที่ประกอบพิธีแห่งนี้สำหรับหมวกนะครับเราก็จะเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับไปขึ้นรถเพื่อที่จะเดินทางไปยังทั้งหมดตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จครับเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจุดธูปเทียนณโต๊ะเครื่องบวงสรวงจากนั้นจะได้เรียนเชิญพราหมณ์ได้กล่าวองค์การในการประกอบพิธีพลีกรรม ตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์
โสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุ นันมหิทิกาเทวา ภุมมาจะสกวาสิโน สะมิกายิกาปิจา เมตจิตตามนุเส สุ นี้ เพื่อนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์
บอกเขาเลย บอกเลย เราออกไปตรงนี้
สำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการก็ขอเรียนเชิญที่เก้าอี้รับรองที่นั่งได้เลยนะครับ เพราะว่าในขั้นตอนการจังหวัดพะเยาก็จะได้ประกอบพิธี ตักน้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติอาดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้รับมอบหมายให้มายังสถานที่นี้เพื่อขออนุญาตพลีน้ำอันแม่ปืนในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นำไปประกอบพิธีเสกน้ำ
กระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะนำไปประกอบพิธีในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธนะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดพะเยา เรียกว่าหาดสองแควหากจะเป็นต้นน้ำก็จะต้องขึ้น
ตูนถอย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 
ครับผมตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้เตรียมความพร้อมณสถานที่ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำในการประกอบพิธีนั่นก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ
ตูนแป๊บตูนแป๊บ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 
เลิกเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีในการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ณหาดสองแควตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาในวันพฤหัสบดีที่สี่เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญครับ
ตูนตูนจ้ะตูนตูนตูน
สุดท้ายที่นะครับขออนุญาตที่จะได้เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ยืนตั้งแถวณบริเวณด้านหน้า ซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับหมวกยังไม่ต้องนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เดินตั้งแถวออกไปแล้วค่อย กลับมารับหมวกในภายหลังครับ หมวกยังไม่ต้องยังยังไม่ได้สวมหมวก ขอยืนตั้งแถว หมวกก็ให้ผู้ติดตามเจ้าหน้าที่ถือรอไว้เลยนะครับ ขอขยับมาตรงด้านหน้าซุ้มใกล้ๆตรงจุดนี้เลยนะครับของท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพะเยา มายืนประจำจุดนะครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง ขวาหัน เชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับได้เชิญน้ำ จากแอ่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะ ไปประจำจุดที่กำหนดจากนั้นนะครับ ขบวนก็จะเคลื่อนออกจาก บริเวณอุทยานแห่งชาติแม่ปืม
ทั้งหมดตรง ยาฮัด
ค้างนิดนึงครับ
ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
ครับ หมดตรงความครบ
ค้างไว้นิดนึง
ค้างไว้นิดนึงครับ โอเคครับ ครับ ครับผม
เดิน
จะเข้าก็เข้าพร้อมกันได้หมด
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจัดแถวนะครับ เชิญเลยครับ แถวละห้านะปิดเลยครับ ปิดแถวละห้าครับปิดแถวละห้าปิดท้ายแถวเลยครับ อ้าวทั้งหมดจัดแถวทั้งหมดจัดแถว ปิดเลยครับปิดเลยครับปิดท้ายแถวนะครับ
สุนันโต เทตาโส เต นะ อัมหังอุปโต นัง
พี่ใครจะให้ก็ได้ ต้องผู้ว่าด้วย
ต้องถอยมาน้องน้องน้องถอยมา
พี่พี่ถอยไปเลยนะ หาไว้นิดนึงครับ หาไว้ก่อนนะครับ
ไว้ก่อนนะครับท่าน
ไปครับ